สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องเจนจ้าพาแซ่บพี่น้องค่ะมื้อนี้มาในเมนูตำขนมจีนกุ้งสดค่ะ น้ำปลาร้านัวๆดำๆของเราเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง อืม ผสมกินเองนะจ๊ะเส้นข้าวปุ้นก็คือเก่าค่ะ อันนี้ลวกมาเขิงห่อยาวๆเลย แล้วก็เหนียวๆนุ่มๆตำใส่กับหน่อไม้พี่น้องค่ะ หน่อไม้กระแซบกุ้งสดกระแซบเส้นข้าวปุ้นกระแซบมื้อนี้ หายไปสองวันบ่ว่างเลยค่ะ เพิ่งได้กลับมา ไปจ้า อืมแซ่บ กุ้ง ตัวใหญ่ๆฉ่ำๆ พันกันกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหนียวๆนุ่มๆ เส้นยาวแฮง เคิงห่อจ้ะ ไปจ้ากุ้งสด อืม ตำไส้ประกอบ มันเส้นข้าวปุ้นติล่ะ เหนียวถูกใจ แล้วก็ยาวมาก อืมค่ะ กุ้งสด สไตล์เดิม พันใส่ขนมจีน อืม มันสิบ่ค้ำตาสวดโพดบ่ ไปจ้า ตำไส้ประกอบสองหน่วย น้ำตำก็จะออกเป็นหวานๆ อืม อืม นัวอีกแล้วนัวทุกวัน ร้านน้ำปลาร้าค่ะ สองตัวไปเลยจุกๆ ไปจ้า ซดน้ำตำ ป๊าดมื้อนี้คือแซ่บอะ นัว ตำใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง กุ้งหวานมากเลย อืม เส้นเด้งมาก ตำใส่หน่อไม้ อร่อย จุ่มน้ำตำนัวๆ กุ้งเด้ง